ทว่าโชคร้ายของเด็กน้อยในเวลาไม่นาน ที่เขาได้รู้จักกับความรักที่แท้จริง น้อยกำลังจะถูกตัดเพื่อทำถนน ส่วนโปรตุก้าก็ประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิต ถึงแม้จะต้องเจอเรื่องราวที่โหดร้ายแค่ไหน แต่เจเจก็ต้องเข้มแข็งและก้าว
บอกผู้ปกครองด้วยว่าให้เราลงที่ หน้าป้ายโรงเรียนนะครับไม่ให้ผู้ปกครองขับรถเข้ามานะฟังดีๆนะ
ตอนนี้ลุงผู้กองทำสีผมใหม่ไฮไลท์นะครับ ไม่รู้จะทำคือเจ็บไข้ได้ป่วยมันเป็นเรื่องธรรมดานะอยากจะให้จำเหมือนกับอาจารย์โสมแบบนี้ อาจารย์โสมย้อมเดือนสามครั้งได้ไหมอ่านะครับก็ฝากนะครับฝากนักเรียน เยี่ยมเลย ขึ้นเลย ฝากนักเรียนนะครับผู้ที่นำรถมอเตอร์ไซค์มาเหมือนเดิมครับด้วยความห่วงใยทุกอย่างนะครับลุงผู้กองเป็นเสมือนครอบครัวของโรงเรียนทุ่งใหญ่วิทยาคมทุกรุ่นนะครับที่จบไปแล้วทักทายครูครูจำไม่ได้ นักเรียนใช่ไหมลุงผู้กองจำไม่ได้บางคนเป็นทหารเป็นตำรวจนี่คือสิ่งดีๆที่เรียนทุ่งใหญ่วิทยาคมมอบให้กับนักเรียนของเราพันกว่าคนใช่ไหมอ่าพันกว่าคนนักเรียนครับรับแต่สิ่งดีๆที่คณาจารย์คุณครูเขามอบให้นะครับก่อนที่นักเรียนจะไปถึงจุดหมายปลายทางที่แท้จริงของชีวิต นักเรียนต้องเอาตัวเองให้ปลอดภัยจากความปลอดภัยในชีวิตของตัวนักเรียนเองนะครับ พ่อแม่ก็ดูแลเราได้เพียงเท่านั้นไม่มีใครดูแลเราได้เท่าตัวของตัวเราเองนะครับขอเพื่อนักเพื่อนักเรียนโรงเรียนทุ่งใหญ่วิทยาคมทุกคนนะครับ ผู้กองสามมีอะไรคุยไหม ผมจบแล้วแค่นี้ อาจารย์นะ
ครับก็สวัสดีนะครับคณะอาจารย์นะครับ และนักเรียนทุ่งใหญ่วิทยาคมรถใช้ถนนนะครับ ผู้ที่ขับนะครับมอเตอร์ไซค์หรือรถพามอเตอร์ไซค์มานะครับ ให้ขับขี่ตรงเลนตัวเองนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับถ้าเกิดการเฉี่ยวชนมันจะมีความผิดและ ใครพ่อพ่อแม่ผู้ปกครองมาส่งยกมือ ยกมือพารถยนต์มารถมารถยนต์มาส่งยกมือครับยกมือตรงๆ ให้เลยนะครับเลยทางม้าลายประมาณสิบห้าเมตรนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับเลยสิบห้าเมตรนับจากทางม้าลายเพราะถ้าไม่เลยสิบห้าเมตรมันจะไม่มีความปลอดภัยถ้าเกิดเราลงตรงทางม้าลายคนที่ข้ามถนนและคนที่ใช้รถบนไหลทางเออบนบน บนทางนะครับ จะเฉี่ยวชนพวกท่านเองนะครับ สุดท้ายนี้นะครับมหนึ่งมสองมสามยกมือ รู้สึกว่าปีนี้จะไม่ได้เจอทันทีนะครับ เดี๋ยวว่างๆก็มาเจอนะครับ ส่วนม สี่ ม ห้า ม หก เจอไปแล้วนะครับ ส่วน เรื่องอื่นๆค่อยมาคุยอีกครั้งในภายหลังครับขอบคุณครับ
พบ เงินเมื่อวานตอนกลับบ้านนะครับที่บริเวณหน้าอาคารสามนะครับเมื่อวานตอนเย็นเงินของใครหล่นหายก็แจ้งขอรับคืนได้เช่นกันนะครับของรายการ ทดสอบนะครับประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะครับเมื่อเช้าเด็กชายณัฐพงศ์ศรีสุขใส